วันนี้เรามาทำไข่กระทะที่โคกหนองนานะครับ
อันนี้อันนี้
อ้าวปูเคาะไข่มา
กระทะเล็ก
เราใส่เนยเข้าไปแล้วนะต้องเนยครับถ้าไม่เนยไม่หอม
ลองเลย เออโอ้ขอให้มันใหม่เนาะ
อ่ะมีวิดีโอละ
ขอให้มันใหม่หมดก่อน
ใส่เนยใส่ไข
ใส่เนย่ใส่ไข่
โอ้โห
ไม่
โอ้บรรยากาศดีแฮะ
วางแล้วมันตะอยู่ตรงนี้เลย
อ่ะต่อไป
ที่ทุ่งนาเราครับ บรรยากาศทุ่งนาอะไรก็อร่อยไปหมด อ่า อันนี้อะไรเนาะนี่
เชียง
อันนี้กุนเชียงอันนี้หมูที่เรารวนไว้อย่างดีเลย
กุนเชียง
และก็มีหมูยอด้วยไหนครูปูหมูยอมา
ล้างมือจุดไม่ไหวแล้ว
นี่
เยอะไหม
นั่นแหละอ่าต่อไปหมูหยอง
ไม่ต้องเยอะ
หมูหยองมาปู
ท่านผอ ขอเสี้ยนขอเสี้ยนนี่นะเอาละเอาละเอออบอุ่นอบอุ่นพี่น้องเฮา
เอ กระทะโคกหนองนา บรรยากาศของเรานะครับ โอ้
อ่ะต้องมาตั้ง ต้องปิด
ปิดนิดหน่อยเพื่อให้ความร้อนมันระอุอยู่ข้างในเพราะวันนี้ลมแรง
ต้องติ๊กนิดน้อยมาตำ ผักชีนิดหนึ่ง
นี่เห็นไหม
ฟ้าปิดหน่อย
ฝาปิดหน่อยนึง
ฟ้าไปวาง
คืดนอเออ เอ็มน่ะดัวเฮ้ย
แอมมา ไหน
ตอนแรกเราจะต้องไปซื้อกระทะก่อน
นั่นแหละอันดับแรก
กาแฟด้วย
เราไม่มีกระทะแบบนี้
กระทะนี่มันมันจะร่อน
กระทะกระทะแน่เนี่ยแบบนี้เวียอ่ะกระกระเตา
มันจะแพง
มัน
กระเตาไงนะ
ร้อนเร็วแล้วมันไม่ติด
อืม อืมกระเตาไง
กี่บาทอาจารย์
เฮ้
เจ็ดสิบ
นี่นี่แบบ
เจ็ดสิบบาท
เอ้ยร้อยร้อยร้อยบาทด้วย
ถ้าถ้าถ้าแบบนี้บ้านป้ามี
โอ้ไม่ใช่
เออ
แต่มันอันถูกก็มีอันสี่สิบห้าสิบบาท
ยืมก่อนใช่ไหม เพราะว่าป้าเขาซื้อมาเขาไม่ได้ใช้
ซื้อมาไว้เลย
แบบแหนมอ่ะลื่นเนี่ย
เราต้องไปหาเหมือนกันแหละ เจ็บไปก่อน
โอเค ได้แล้วครับ
ไหนกระทะมีอีกอัน
เอาให้ครูยอมชม